หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
หมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
พระสงฆ์สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว
สามีจิปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วยาทิทาง
ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลังคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ
เอสัพพะวะโต
สาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโย
เป็นสมควรแก่สักการะ
ที่เขานำมาบูชาปาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ
ทักขินายโย
เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชริกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชรี
อนุตตรัง
บุญญาเขตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ หันธรรมยังสังฆาภิคีติงกโรมาเส
สัทธัมมโชสุปฏิปันติคุณาธิยุตโต
พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้นโยจัตติโทอริยบุคคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก
สีล ทิธรรม
มปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลทั้งปวงเป็นต้นวันทามหังตมริยานักนังสุสุทัง
ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระ
อริยเจ้าเรานั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง
พระสงฆ์หมู่ใด
เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง
ข้าพเจ้า
ไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงเก้าสังฆาสหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโรง
ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์
พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าสังโฆทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสังฆัสสหังนิยาเทมิสริลันชีวิตันจิตัง
ข้าพเจ้ามอบกาย
ถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทันโตหันจริสามิสังฆโสปฏิปันนตังข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตาม
ซึ่งความปฏิบัติดี
ของพระสงฆ์นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
พระสงฆ์เป็น
เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนวัตเตยังสัตตุสาสเน
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้
ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาสังฆังเมวันธมาเนนยังบุญยัง
สุตังอิทา
ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้
สัพเพปิอัน
ตรายาเมมเหสุงทัสเตชะสังอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย
ด้วยเหตุแห่ง
กายเยนวาจายวเจตสาวานด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกัมมังวะกตังมยายัง
กรรมหน้าติเตียนอันใดที่
ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันนตุอัจจยันตังขอพระสงฆ์จงงด การันตเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป